สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Beyond Gravity ครับผม ก็เดินทางมาถึงตอนสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับซีรีส์เรื่องเล่าพลังงานอะตอมของเรา ในตอนที่แล้วเนี่ยเราได้เห็นภาพที่อ่าค่อนข้างน่ากลัวนะครับ ของพลังทำลายล้างจากอะตอมในสงครามโลกครั้งที่ สอง พอสงครามจบลง โลกก็อืมเหมือนกับตื่นขึ้นมาเจอกับพลังงานมหาศาลนี้คำถามใหญ่เลยก็คือ แล้วเราจะเอายังไงต่อ จะใช้มันทำลายล้างกันอีก หรือว่าจะหันมาแบบควบคุมมันเพื่อสร้างประโยชน์ให้โลก จุดนี้เองครับที่เป็นที่มาของแนวคิดสำคัญมาก ๆ ที่เรียกว่าอะตอมเพื่อสันติ หรือ Atoms for Peace นะครับ ความพยายามจะเอาเทคโนโลยีนิวเคลียร์มาใช้ในทางที่ดีขึ้น
ใช่เลยค่ะ เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญจริง ๆ แล้วก็การประยุกต์ใช้ที่เห็นได้ชัดเจนที่สุด แล้วก็ส่งผลกระทบกว้างมาก ก็คือโรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์นี่แหละค่ะ หลักการง่ายๆก็คือการควบคุมปฏิกิริยาฟิชชัน คือการให้อ่าแกนอะตอมหนักๆ อย่างยูเรเนียม ค่อยๆ แตกตัวออกอย่างเป็นระบบ เพื่อปลดปล่อยความร้อนออกมา แล้วเราก็เอาความร้อนนั้นไปต้มน้ำปั่นกังหัน ผลิตไฟฟ้าค่ะ ข้อดีมากๆเลยก็คือ กระบวนการนี้มันมันไม่ปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่เป็นตัวการโลกร้อน ก็เลยถือเป็นพลังงานสะอาดแหล่งใหญ่เลยค่ะ
อ๋อ ครับครับ คือการควบคุมปฏิกิริยาให้ได้นี่เองที่เป็นหัวใจสำคัญ จากที่เคยระเบิดแบบควบคุมไม่ได้ในสงคราม ก็กลายมาเป็นแบบค่อยๆ ปล่อยพลังงานออกมาในเตาปฏิกรณ์
ใช่ค่ะ ถูกต้องเลย
โอเค พลังงานไฟฟ้านี่เรื่องใหญ่จริง ๆ ครับ เปลี่ยนโลกไปเยอะมาก แต่เอ่อพอไปดูข้อมูลที่เราค้นคว้ากันมา มันมันน่าทึ่งมากเลยนะครับว่า พลังงานอะตอมนี้มันเข้าไปอยู่ในชีวิตเรา แล้วก็ศาสตร์อื่น ๆ เยอะกว่าที่คิดอีก
ใช่ค่ะ ความหลากหลายนี่แหละค่ะที่น่าสนใจมากจริง ๆ อย่างในทางการแพทย์นะคะ เราใช้สิ่งที่เรียกว่าไอโซโทปรังสีหรือ radioisotopes เป็นอะตอมพิเศษที่ปล่อยรังสีน้อยๆ ออกมา เหมือนเหมือนเป็นตัวติดตามจิ๋วๆนะคะ ใช้ติดตามการทำงานของอวัยวะได้ เช่น ตรวจต่อมไทรอยด์หรือสแกนกระดูกหาความผิดปกติ แล้วก็ยังมีรังสีที่เข้มข้นขึ้นมาหน่อย แต่ควบคุมแม่นยำนะคะ เอาไว้ใช้รักษามะเร็งที่เรียกว่ารังสีรักษา ช่วยทำลายเซลล์มะเร็งได้ตรงจุดเลย ช่วยชีวิตคนได้เยอะมากค่ะ
โห เหมือนมี จี พี เอส จิ๋วๆ ตามดูในร่างกายเลยนะครับเนี่ย แล้วแล้วในภาคอุตสาหกรรมล่ะครับ เขาเอาไปทำอะไรได้บ้าง
อุตสาหกรรมก็ประโยชน์เยอะค่ะ อย่างเช่น ใช้รังสีแกมมาตรวจสอบรอยรั่ว หรือดูว่าโครงสร้างโลหะ ท่อส่งแก๊สต่างๆ มันยังสมบูรณ์ดีไหม ข้อดีคือไม่ต้องไปผ่าไปทำลายชิ้นงานนั้นเลยค่ะ หรือว่าการฉายรังสีฆ่าเชื้อในอุปกรณ์การแพทย์ให้มันปลอดเชื้อจริง ๆ หรือแม้แต่ฉายรังสีอาหารบางอย่างเพื่อยืดอายุการเก็บ ลดการเน่าเสีย อันนี้ก็สำคัญกับเรื่องความมั่นคงทางอาหารนะคะ
การตรวจสอบโดยไม่ทำลายนี่สำคัญมากเลยนะครับ ทางวิศวกรรม แล้วเอ่อด้านวิทยาศาสตร์พื้นฐานล่ะครับ มีบทบาทด้วยไหม
มีบทบาทสำคัญเลยค่ะ โดยเฉพาะเรื่องการหาอายุวัตถุโบราณ เราใช้ไอโซโทปของคาร์บอนตัวหนึ่งชื่อคาร์บอน สิบสี่ ค่ะ ซึ่งปกติมันมีอยู่ในสิ่งมีชีวิต พอสิ่งมีชีวิตตายไป คาร์บอน สิบสี่ มันจะค่อยๆ สลายตัวไปในอัตราที่เรารู้แน่นอน นักวิทยาศาสตร์ก็วัดปริมาณที่เหลือ แล้วคำนวณย้อนกลับไปได้ว่าตายมานานแค่ไหน แต่แต่ต้องบอกว่าวิธีนี้มีข้อจำกัดนะคะ คือใช้ได้กับวัตถุอายุไม่เกินประมาณ ห้าหมื่น ปีค่ะ
อ๋อ ครับครับ
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นจะเอาไปตรวจอายุไดโนเสาร์นี่ไม่ได้เลยค่ะ เพราะมันเก่ากว่านั้นมากๆ นอกจากนี้เทคนิคนิวเคลียร์ยังช่วยศึกษาโครงสร้างสสารระดับโมเลกุลทำให้เข้าใจวัสดุต่างๆ ได้ลึกขึ้นไปอีกค่ะ
โห ไม่น่าเชื่อนะครับ จากที่เคยเป็นเอ่อสัญลักษณ์ของความกลัวในสงคราม กลายมาเป็นเครื่องมือสารพัดประโยชน์ขนาดนี้ ตั้งแต่ช่วยชีวิตคนในโรงพยาบาล ไปจนถึงไขความลับอดีต
ถูกต้องค่ะ แล้วเรื่องมันก็ยังไม่จบแค่นี้นะคะ นักวิทยาศาสตร์ก็ยังคงวิจัย พัฒนาเทคโนโลยีนิวเคลียร์ให้ปลอดภัยขึ้น ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็มีอีกเรื่องที่น่าจับตามากๆ คือการพัฒนาพลังงานฟิวชั่นค่ะ
ฟิวชั่น
ค่ะ ฟิวชั่นนี่ตรงข้ามกับฟิชชันเลยนะคะ แทนที่จะแยกอะตอมหนัก ฟิวชั่นคือการหลอมรวมอะตอมเบาๆ อย่างไฮโดรเจน ให้กลายเป็นอะตอมที่หนักขึ้น เหมือนปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นใจกลางดวงอาทิตย์เลยค่ะ พลังงานที่ได้จากฟิวชันนี้มหาศาลมากๆ แล้วที่สำคัญคือกระบวนการนี้เอ่อมันไม่สร้างกากกัมมันตรังสีที่อายุยืนยาวเหมือนฟิชชันนะคะ ถ้าทำสำเร็จเมื่อไหร่นี่อาจจะเป็นแหล่งพลังงานสะอาดที่ยั่งยืนมากๆสำหรับมนุษยชาติในอนาคตเลยค่ะ
น่าทึ่งจริง ๆ ครับ จากแนวคิดเรื่องอะตอม สิ่งที่เล็กมาก ๆ จนมองไม่เห็นของนักปราชญ์กรีกโบราณอย่างเอ่อเดโมคริตัสเมื่อ สองพัน กว่าปีก่อน มาถึงวันนี้ที่เราสามารถควบคุมจัดการพลังงานที่ซ่อนอยู่ข้างในนั้นได้แล้ว แล้วแล้วทั้งหมดนี้มันบอกอะไรเราครับ
มันคือคือบทพิสูจน์ของการเดินทางที่ยาวนานของความอยากรู้อยากเห็นของมนุษย์เราเนี่ยแหละค่ะ ไอความสงสัยความอยากรู้เนี่ยแหละที่เป็นพลังขับเคลื่อนให้เราตั้งคำถาม ค้นหาทดลอง ไม่หยุดเรียนรู้ สิ่งที่เรารู้ในวันนี้ก็กลายเป็นฐานให้เราค้นพบสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าในวันหน้า วิทยาศาสตร์มันคือการเดินทางที่ไม่สิ้นสุดจริง ๆ ค่ะ
ครับผม และนี่ก็คือบทสรุปของการเดินทางของเรานะครับ ผ่านเรื่องราวของพลังงานอะตอม ในซีรีส์เรื่องเล่าพลังงานอะตอม ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกันมาตลอดทั้งซีรีส์เลยนะครับ พลังอันยิ่งใหญ่ที่ซ่อนอยู่ในอะตอมนี้ ผมเชื่อว่าจะยังคงเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องราวของมนุษยชาติต่อไปอย่างแน่นอนคำถามสำคัญก็คือ เราจะเลือกใช้พลังนี้เพื่อสร้างสรรค์อนาคตแบบไหนกันต่อไป หากมีคำถาม ข้อคิดเห็น หรืออยากแลกเปลี่ยนมุมมองอะไร ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ติดตามเนื้อหาดีๆ แบบนี้ แล้วก็กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ